บนโซเชียลแชร์ว่าสามารถใช้มะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่แผลที่เท้าของผู้ป่วยเบาหวาน แผลปิดสนิทใน 5 วันได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งถูกอ้างอิงถึงในที่แชร์กันนี้ครับ
มีค่ะ มีงานวิจัยจริง แต่มันอยู่แค่ระดับเซลล์เท่านั้นเอง ยังไม่ได้ไปถึงสัตว์ทดลอง เพราะฉะนั้นอีกหลาย step อะ
ด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาแผลเท้าเบาหวานก็ยืนยันเช่นกัน
ณตอนนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาหรือข้อมูลในคนที่มากเพียงพอที่จะนำเอามาใช้ในทางปฏิบัติ
ตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่ยังไม่มีการทดลองในมนุษย์เพราะฉะนั้นก็ยังเร็วเกินไปที่จะแชร์ตอนนี้นะครับ
อย่างในภาพที่แชร์กันนี้ดูเหมือนว่าจะนำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาโปะแผล
ถ้าถามว่ารูปนี้เป็นรูปแผลที่หายแล้วหรือยังก็คือยังไม่ได้หายแผลที่เท้าเบาหวานถือว่าเป็นแผลเรื้อรังการที่แผลปิดสนิทใน5วันเนี่ยคือเป็นไปไม่ได้นะครับในปัจจุบันการหายของแผลโดยเฉลี่ยประมาณ2สัปดาห์ครับ
จะบอกให้ว่าแผลเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดเราทำสุ่มสี่สุ่มห้าโอกาสเนี่ยมันก็ยังติดเชื้อหนักเข้าไปใหญ่
อันที่เป็นห่วงที่สุดคือการที่เรานำสมุนไพรมาใช้โดยตรงโดยไม่ได้ผ่านการ sterile หรือการทำให้สะอาดนะก็มีโอกาสติดเชื้ออื่นๆตามมาทั้งแบคทีเรียหรือเชื้อราได้ครับ
ก็อย่าพึ่งได้ไหม รองานทดลองก่อนไหม ยิ่งส่วนน้ำคั้นของผลเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคั้นยังไงระยะไหน เพราะฉะนั้นให้แน่ใจก่อนไหม แล้วค่อยไปทำอ่ะ
ว่าแต่ว่าทำไมแผลที่เท้าของผู้ป่วยเบาหวานจึงต้องดูแลเป็นพิเศษล่ะครับ
แผลที่เท้าในเบาหวานเนี่ยจะมีโอกาสหายยากกว่าปกตินะคะ ถ้าหากว่าเบาหวานลงเส้นประสาทเท้าจะมีอาการเท้าชา ไปเหยียบของมีคมก็จะไม่รู้สึกบางทีเลือดโชกมาแล้ว หรือว่าติดเชื้อแล้ว ถึงจะมาทราบว่าเป็นแผลมีความล่าช้าในการรักษา
ก็คือมีความรู้สึกของขาน้อยลงแม้แต่ตำแหน่งที่กดทับแผลที่ถูกกดทับอยู่ทุกวันเนี่ยโอกาสหายก็จะน้อยลงแถมยังมีโอกาสทำให้แผลกว้างขึ้นด้วย
นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีหลอดเลือดแดงตีบได้ เลือดที่ไปเลี้ยงที่เท้าก็จะน้อยลง บางทีแผลก็หายยาก
สารอาหารรวมถึงออกซิเจนก็จะวิ่งไปที่แผลน้อยลงสุดท้ายแล้วพอมีแผลเรื้อรังก็จะทำให้มีโอกาสติดเชื้ออยู่บ่อยๆ
มีสถิติคนที่เป็นเบาหวาน1ใน4มีโอกาสเกิดแผลที่เท้า แล้วก็จำนวนที่เกิดแผล 50% จะมีแผลติดเชื้อ แล้วก็ในจำนวนที่แผลติดเชื้อเนี่ยค่ะ มีประมาณ 20% หรือ1ใน5ที่มีโอกาสที่จะโดนตัดขา
แม้จะยังใช้ไม่ได้ตอนนี้แต่มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มีกลไกที่น่าสนใจ
เราทำทุกส่วนเลยอะค่ะ สกัดหลาย ๆ วิธี แล้วก็เอามาเปรียบเทียบก็พบว่าในส่วนของสกัดแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถที่จะทำให้แผลเนี่ยหายเร็ว เราเห็นแนวโน้มที่ดี เพราะเราได้ไปเทียบกับสารมาตรฐาน มันก็ดีกับสารมาตรฐาน เราก็เลยคิดว่าจะต่อยอด ถ้าเกิดมันมาเป็นวัสดุทางการแพทย์เนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่ามากกว่าเป็นอาหารการกินอะ
แต่หากเราเป็นเบาหวานนะครับถ้าเรามีแผลเนี่ยผมแนะนำให้มาพบแพทย์อย่างน้อย1ครั้ง
อย่างน้อยๆเนี่ยให้แพทย์ได้ดูว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักหรือเปล่า
อันตรายและต้องการการผ่าตัดเพิ่มเติมหรือไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อหรือไม่เราสามารถดูแลได้เองไหมและเราควรจะดูแลอย่างไร
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ณขณะนี้คิดว่าไม่ควรแชร์ต่อ การทดลองนี้เพิ่งอยู่ในระดับเซลล์เอง มันยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ เราควรจะต้องทำในสัตว์ในคนต่อ
ณตอนนี้ยังไม่ควรแชร์นะคะ ก็ยังไม่มีการศึกษาในคนที่มากเพียงพอ
ผมคิดว่ายังเร็วไปครับไม่ควรจะแชร์ต่อการที่จะนำยาสกัดจากสมุนไพรมาใช้ในคนเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าควรผ่านขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของจริยธรรมทางการแพทย์และก็เรื่องความปลอดภัย
งานวิจัยกับ การใช้ได้จริงต้องอิงเผื่อเวลาการพัฒนาด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ แชร์ทำไมไร้สาระ เรื่องไม่จริง คิดก่อน
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์